เรื่องของการมี กติกาที่ดี พอเหมาะ แล้วก็มีการเคารพปฏิบัติตามกฎกติกาแล้วก็หากว่ามีการฝ่าฝืนก็จะต้องมีการ มีมาตรการลงโทษที่ที่เฉียบขาด กฎกติกาในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายจำเพาะไปที่กฎหมายบ้านเมืองเท่านั้นกฎหมายหรือข้อบังคับก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่มันอาจจะรวมไปถึงเรื่องสภาพความเป็นจริงของสังคมสภาพความเป็นจริงของตลาด สภาพจิตใจ ของคนที่มีหิริโอตตัปปะรวมรวมอยู่ด้วยผมคิดว่าถ้าจะต้องเน้นเนี่ยก็คือเน้นเรื่องการมีเนี่ยกฎกติกาแล้วเคารพแล้วก็มีการติดตามมีการบังคับใช้ เราทำงานบริหารธนาคารพาณิชย์อยู่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงิน ธุรกิจอื่นๆของลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมีเรื่องที่ได้พูดถึงอยู่ในใจในการทำธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในขององค์กรนั่นก็บทบาทหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งเราก็เป็นสมาชิกในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงข้อคิดเห็นในในสถานที่ในโอกาสต่างๆนี่เราก็จะต้องพยายามชี้ให้เห็นความสำคัญของของเรื่องเหล่านี้นะครับ